สวัสดีจ้า <laughs> กลับมาพ้อกันนี่คือเก่าเนาะพี่น้องมื้อนี้ก็สิกิน เป็นแบบ ตำบักหุ่งคือเก่าพี่น้อง อันนี้ก็สิเป็น ลูกชิ้นเนาะลูกชิ้นกับปูอัดพี่น้องโอ้ย ลวกฮ้อนๆเลย มื้อนี้ก็กำลัง จัดแจงสิถ่ายเนี่ยพี่น้องโอ้ยสวยอีหลี เล่น หลุดมือแตกเลยนี่โอ้ยแตกเลย บ่เป็นหยังพี่น้องบ่เป็นหยังตัวนี้ก็สิใส่ได้เนาะก็สิมั่วๆเล็กน้อยก็บ่เป็นหยังเนาะก็พอได้ขัดกันได้นะพี่น้องเนาะจ้า ฮะ ว่าไง มากินส้มตำ <laughs> เดี๋ยวพี่น้อง ตำบักหุ่ง ร้านตะเกาะคือเก่าล่ะพี่น้อง มีแคบหมูพร้อม ส่วนนี้ก็เข้าพรรษาเนาะ เออกรอบอยู่กรอบอยู่ อ้าว เป็นตำถาดได้เลยเด้อเนี่ย โอ้ย ขออนุญาตใส่มือก่อนเด้อพี่น้องข้อยก็ล้างมือละล่ะ ก็สิมั่วสิหยังแน่นะก็ใส่ได้อยู่เนาะจ้า เปิดมือเลยมื้อนี้ ตำใส่หัวหอยพี่น้อง มาเด้อจ้านี่เขา มื้อนี้ก็เป็นตำแบบตำพริกสดแล้วจ้ะ สั่งเพิ่นเผ็ดๆ
อ่ะแล้วก็มาเหมือนกัน
เอามากินกันบ่มามากัน
ผมทุก
มาค่ะ เอามื้อนี้ก็มีผู้ มา
เมื่อคืนนี่ไอ้ นัดบูเด็กอีวิม <laughs> กับบึงแล้วมันก็หัวขวนตัวฉัน
มา
ไม่ได้ค่าลูกน้อง
ฮะ
ไม่ได้ค่าลูกน้อง เจ๊เนี่ยบอกอยู่ใส่
โอ้
อยู่ใส่บ่
จากบ่ได้คุยกันเทื่อ
มันบ่ติดต่อมาเลย
อืม อืม
มันไปจังไหนของมันนะไปเข้าใจนะ
มายัง
ฮะ
เห็นปะ
เรื่องแบบ เรื่องเก่า
ตะเกาะ อืม
ตามมาทิ้งใคร
ฮะ
บอกใครมา ไม่ไปกินเออ
ไข่
แม่บ่มาเลย
มื้อแลงจะมา
เอา
ได้ยินเพิ่นว่าดอกนะ
มันเสียได้นี่อันนี้มันก็เป็นเสียมัน
เดี๋ยว ฮะ
เสียบ่เพียงเสียอยู่บ่
จากเพื่อน
ก็เป็นเหมือนกัน มันต้อง ใครรุ่นนั้นบ่เป็นกันบ่
อากาศมันร้อนไว้เลย
ใครมันก็มีอายุของเขาอยู่นะไม่ปิง มันก็มีอายุของมันอยู่
หืม
มันก็มีอายุของมันอยู่
อืม
โอ้ยมันแรงที่มันสิมา
แม่นจ้ะ
เจ๊เปีย
เอาฮ้อนมื้อแลงเนี่ย
ตอนนี้ฮอตตอนละ
มามื้อเช้าแล้วแต่ว่ามันสิมาฮ้อนมื้อแลงแล้วมั้งจ้ะ ไปโทรไปถามมันบ่
อ้วนอ้วน อ้วนแต่ งอก
ถั่วงอก
งอกอ้วน
ถั่วงอกสด อ่า
ไอหลีนไปเรียน
บ่อยู่บ้าน
มาอยู่มันไปเรียน นัดถอนหงอกวันจันทร์อังคารกันนะ
<laughs> ส่วนนี้เรียนบ่ได้ออกไปเล่นพุ่นนะ
แต่นั้นบอกจริงโดนเลยนะ
อืม
เป็นจังไดล่ะพิงเป็นอยากนอน เป็นบ่เป็นตาอยู่
มื้อนี้อากาศร้อนๆเนาะ
เป็นคือสิเป็นไข้เป็นหนาวเป็นคือกันบ่พิง
เป็น นั่นเรื่องกัน อากาศมันบ่นี่เนาะ อย่าดีเดี๋ยวร้ายคือว่าล่ะ
แม่น
อ๋อยายกินตำบักหุ่ง
ยาย มากินตำบักหุ่งไหม
เออก็จะบอกว่ากินไม่ได้หรอก
เผ็ดจักหน่อย ยายก็กินอันนี้ อย่างฮึอย่างก็
กันฝนกระเด็นบ่
ออม แม่น
ฝนกระเด็นเขาว่ามาเฮ็ด
เออฝนมันตกถือกันมาโค้งเขามา
<laughs> สวนสัตว์
มันตกถือขอบมันนะ
อืม
โค้งเขามาเปียกเลย
เอ้ย เป็นยายเอกก็นอนเดี๋ยวนี้ลูกไปกินก๋วยเตี๋ยวกลับมาก็นอนอีก
อย่ามาใกล้ๆ
ปวดกระตนกระตัวก็สิไข้แล้วว่าแล้วก็กินยาดีเพิ่นเขียน2 เม็ดยายเอก
คนป่วยหลายในช่วงนี้อากาศมัน
อืม ไม่ใหญ่แฮงว่าสิไข้แต่ช่วงดำหน้าพุ่นได้พิงแบบพอจะหยุดแล้วแบบปวดร้าวกระดูกไปเลย
ร้อนๆมันหนาว งั้นเพื่อร้อนๆเอายุ่งสิเกิมฝนตกมาก
แต่ว่าช่วงดำหน้าบ่ถือฝนเดี๋ยวมันแรงเนาะมันแดด
งาม
ร้อนจริงเอ้อ
ไม่ได้หรอเป็นหน้าวะ
ฮะ
ไม่ได้ปะ หน้า
ก็สั่งพอ
เออโอ้ มันหาพี่สอยก้อนพี่สอยมา
โอ้ยายเย็นมากวะ
เออมันไม่ใช่หล่อนเออหนึ่งหันตัวผมนอนตรงหนังข้างใน
ซอยมันได้ลูกแล้วบ่
ได้แล้วจะมันสิย่างล่ะ
เนี่ย มันเป็นฝรั่งแต่ไหนมาเกิดมาเลยแม่
อืม โอ้
เขาขาวมันก็ตายยังไง
ลูกมันนั่นสิคือมันนั่นแหละเนาะ
งามคือพอกับความ
พอคนใจก่อน
หืม
พอคนใจให้จะพูดบ่
ใช่พุ่ม
อืม ไปสอยได้หญิงกระตายใหญ่ๆเห็นมันจำบ่ได้เลยได้ผิงเห็นตั้งแต่
อ่ะ
ไปเรียนเคยแพทย์อยู่บัดแย่นะ
อืม
น้ำ ที่หลอกที่ราศีนะก็ถือป้ายถือหยังนะเออนั่นแหละเห็นเขาแต่งตัวเลยยายก็จำได้แต่พุ่นละ
แต่งตัว
กับ
เผ็ดบ่
เพชรกับ มาหอยที่ว่าเขาก็มีครอบครัวละ
เป็นพริกสด แม่ง
คือบ่ทอด
อืมบ่มักทอดด้วยนะ ถึงจะตาย
กินยาน้ำทิ้ง
นี่เด้
อ้าวมองไม่เห็น
เอา แบบ
โอเค
แต่ก็ซิกเรียมไว้แล้วอย่างมันเผ็ด
แต่ความรู้สึกก็อยากกินแบบนี้แหละพิงอยากกินช่วงๆแต่บ่มีหมู่ก็บ่มีแห้งสิไปซื้อพร้อม ซักผ้าแล้วก็มันก็อาบน้ำนี่ก็ เลยว่าเอ๊ะ อย่างนั้นเนาะมันบ่ได้พักผ่อนเนาะพิง
ว่างั้นเจ้าไปไหน
บ่ทำมาแล้วจักสิไปหยัง
ได้อะไรบ้าง
แล้วล่ะเด้2-3มื้อแล้ว ซ้ำหน้ากับมือนั่นล่ะมืออีพวงมันผิดกันกับแม่มันนั่นล่ะนั่นล่ะ
โอ้
บ้านก็บ่ได้ไป ไปจัดซักผ้าซักแพรงานบ้านแล้ว
เรียบ
ก็บ่ได้นอน
อากาศร้อนนอนหลับอยู่บ่
ว่าพิงมันเมื่อยเด้
เทปแมนอยู่ทำไงเนาะแต่สิรับดีแล้ว
เมื่อยแล้วแบบว่าคือเบิดแฮงน่ะนะพิงก็คือหลับแม่ใหญ่ก็อยู่นำมาก็นอนแบบว่าสลบสไล
จ้ะ แมน <laughs>
มาเหงื่อยางตายออกก็ลุกมาป๊อปปี้อาบน้ำในซ้ำบ่มีแบบว่าบ่มีแฮงสิไปอั่นถูสบู่อาบแปรงฟันให้ป๊อปปี้เริ่มเมื่อยแบบว่าสุดๆเลย
น้ำหน้าน้ำลายละอืม
คิดว่าช่วงนี้บ่ยังอีหลังอีหยังหลายมากมายนะไปเฮ็ดหยังได้ก็เฮ็ดไป อย่าใส่กันเมื่อย โอ้ยพิง บางดำหน้าหันมา มืออาบมือบ่อาบน้ำพิงคิดเอา
<laughs> เมื่อไหร่
โอ้ยยังดีว่าได้อาบน้ำบาดาลมาแต่หน้า
โอ้
ถูสบู่มา ก็บ่เน้นปานใดนะพิง
อืม
ตามยถากรรมโอ้ยตายตายตาย
ต่อไกลเวลานอนพักผ่อนอย่างเดียวนะเมื่อแม่น
แม่ นทุกอย่างก็คือฝืนเบิด
จ้ะ
มาฮอดบ้านน่ะคือแบบว่า ก็ให้ตาเอกซอย แล้วบ่เขาป่าตาเอกก็เฮ็ดเอาไปโลดอยากหยัง
<laughs>
ของแม่ใหญ่ก็เราก็เฮ็ดของเราเอาเอง บ่ค่อยได้เฮ็ดให้ เพราะว่าบ่ไหวเราเบิดแรงแล้ว บ่ได้พักนี่
หืม
บ่ได้พัก
ไปห่วงทั่วงอก สั่งเป็น
มันก็เฮ็ดเสร็จไปเลย
พริกสด
อยากลองเปลี่ยนเบิ่งแม่นบ่
แม่น พริกแห้งแห้งสิเผ็ดตัวนี้ค่ะว่า
ลงไปใต้
อืม
ซุ่ม
นี่คนไตแห้งเบิ่งหลาย
เขาเจ้าอยาก
แรงตายแรงตายมาเอิ้นเป็นภาษาไตก็เป็นเนาะ คนเบิ่งหลาย มันก็สิมุ่งไว้อย่างนั้นเนาะ
เขาเบิ่งเฮาแม่นบ่นี่เขาเห็นบ่พิง
แม่น บ่บ่ทันเอาลง ลองส่วนเขาจะเป็นภาษาไต้ด้วยไงน้อง แรก คนไต้แห่งกับเบิ่งหลายเฮือน
เจ้าอยากสิ
อืม แล้วบอกเลย เป็นภาษาไต้ไหม อืม ขอบกับสีม่วงจังหน่อยนะน้อง อันเก่ามันแตก รุดมือแตกเพลงโหลดโอ้ยมันจะเป็นสวยแฮง อืม
บัดนี้เป็นได้เฮ็ดได้แบบ
กระจก เอาถิ่มมันแล้วใส่บ่ได้เลยเหรอ
ซื้อใหม่บ่พิงบัดโอ้ยเฮ็ดแม่นเนาะ
ซื้อใหม่แล้วบัดนี้ เสียเงิน
เท่าใดพิง
300ตัวนี้ ซื้อของขนาดของปลอมเลย <laughs> ของปลอมนี่หน่อย
อืม
<laughs> กอบเกรดเอ
เปลี่ยนไปได้จักเดือนแล้วนี่ ก็3 เดือนบ่
เดี๋ยวเด้อคือก่อน ตั้งแต่ช่วง ก่อนเปิดเทอม8 สัปดาห์
ช่วงมะม่วงหลายๆนะ
2 เดือนกว่า
ช่วงมะม่วงหลายๆนะ
แม่น
เปลี่ยนไป ยังได้เฮ็ดบักม่วงแทนไว้อยู่
เพิ่นก็ดองบักม่วงไว้อยู่
บ่
หมอมันเป็น ดองเกลือนะบ่เป็นดองหัวเสือ
ใส่น้ำเกลือซื้อ
แม่น
น้ำไม่เฮ็ดกินก็ไม่เฮ็ดพริกเกลือต่างหาก
แม่น
มันแซ่บจริง
ถ้าถนอมอาหารไว้ซื่อนะ
เออ
มื้อแลงแล้วเนาะ
กินแล้วก็เล่นน้ำด้วยกัน
แต่ก็บ่เผ็ดปานใดเด้
คนนี่ถ้าบ่มีน้ำคือสิตายเนาะผิงบ่มีน้ำกินตายบ่ตายเด้
ตาย ตายแล้วเนาะ
บ่
ร่างกายเราต้องการน้ำแห้งหน้าร้อนนี่แห้ง กินดีได้น้ำ
เรื่องข้าวเรื่องหยังนี่ยังอดได้อยู่เนาะผิงเนาะ
แม่น ร่างกายคนเราขาดน้ำบ่ได้ ซื้อน้ำมันยายตาโรงแรมล่ะบางเที่ยงนั่น
ส้ม
เออแต่ว่าปูอัดแซ่บอยู่
กับส้มมันสิเรามันหลายมื้อ
ข่อยล้างเอาเด้อตัวนึง
เอาลงไว้หลายโพด
ไม่ต้องซื้อตู้แช่
แล้วก็มี
ต้องซื้อตู้แช่อุณหภูมิมันยังแบบ เย็นจัดนะผม
ยังเก็บได้เนาะ
แม่น
ถังน้ำแข็งบ่อยู่หรอก
น้ำเย็นไม่ทำไร
อือฮึบ่เป็นผักอะเนาะพี่
แม่น
เอาผักโอเคอยู่ ร้านของชำอยู่ปักใต้เลยแม่นบอกฟัง แล่นส่งของอ่ะเจ้าขายกะเพราคือหยังนี่ เสื้อบ่พิงแม้กระทั่งถั่วงอกแม้กระทั่ง กับข้าวเขาเจ้าทุกอย่าง เขาเจ้าใส่ตู้แช่แบบแช่น้ำขวดเลย
อ๋อ
ของจะโอเคเลย
แบบนั้นนะ
สดแล้วก็สวยแม่น
รสแบบนี้ บ่ซ้ำบ่หยังเนาะ
บ่พิง แล้วบ่มีเสีย เขาเจ้าบ่ได้ใส่น้ำถังน้ำแข็งแบบนี้เด้
เป็นธุรกิจใหญ่เลยบ่เนาะ
แม่น เขาเจ้าขายดี
กินได้ดอก ใครซื้อ
ขายดีมาก ทุกอย่างสดๆเหมือนของในห้าง เมื่อก่อนขายเท่าไหร่เพียง30 บาท
แม่น30มันคือบ่ได้มานี่บ่จ้ะ
บ่
รับบ่
มาเลย
มานี่ล่ะ ไปรุ่นเพิ่น
นี่บ่
อืม
บ่แม่นหลับออกไปหาอยู่
โอ้ไปหา
กี่คนมาผู้บ่าวคนมา เขาต้มก๋วยจั๊บเขาละเอิญออกไปกิน้
โอ
แต่เลยไป
ไอ้เนี่ยรู้สึกอย่างนี้
นัด
โอ้เออข้อยก็ลืมไปแล้ว
มันจ้อยๆได้ผิงบัดมันหุ่นดีเด้มันบ่กินเหล้ากินเบียร์ล่ะ
เห็นอยู่ในเฟซ
มันยังหัวขวนโตจนมาขึ้น มันเบิ่ง
<laughs> เขามาเบิ่งบ่
เบิ่ง ก็เลยถามมานัดหัวอีหยัง หน้าเบิ่งแม่ว่าเจ๊ผิงเหรอ มันหยังบอกอยู่ผู้เดียวนัดมันก็หัวนำมันก็ขัวบักพริกมันก็ตำบักพริกป่น มีก็เฮ็ดก๋วยจั๊บ
หมู่ก็มากันบ่
มาไปมัน
มาโอ้
มันกินก๋วยจั๊บถ้วยนึงมันก็เมื่อ มันมาแต่บ่าย 3
โอ้
อุ้ยจักคืออย่างนี้
หยุดงานเนาะเพิ่น
ไอ้อุ้ยว่าพาไปเล่นบัดป่าวังน้ำทิพย์ เขาก็ไปซื้อของยังมาเฮ็ดกิน
อืม
ยินข่าวว่ามื้อแลงสิลาบเป็ด เดี๋ยวสิเอิ้นเอาเด้อ
โอ้ จ้า
ฟังเบิ่งก่อน
ไปทางนอกคุณบ่
ฟังกระแสมันก่อนอีอุ้ยได้เว้า เบิ่งก่อนวันสิเทศหรือจริง
เจ๊เก๋มามากบ่ออกมาหา
บ่มาคุยกันละ
ว่า
มันว่าเดี๋ยวอาว่างๆหน้าว่างพุ่นล่ะเก่งสิเมื่อมันว่า
โอ้ช่วงนี้งานอะไร
แม่น
อืม
เออน่ะมันกินงานมันเกิดหมู่มัน เอ้าก็คือยังไง สิมาขอพรรษาเก่งมันบ่ได้มาละอาน่ะ มาว่างนะ เรียกแม่ว่าสิมาตั้งแต่เพิ่นถึงรางวัล
อืม
ยังว่าสิมาเลี้ยง
นี่ค่ะ
แบบนี้ ก็สิบ่มานี่ยายตาโทรไปบ่ให้มา
โอ้
ยายตาย้านลูกเบิดเงิน
<laughs>
สำคัญเป็นไปได้ หาข้อมูลแต่อยากกิน
บ่ได้กินหลายปานนั้นเด้อเฮาก็ได้เนาะ
มันบอกบาปเนาะเนาะพิงเนาะ
อืม
ถึงมาก็ได้
อืม
กินก็กินได้แค่ซ้ำมันสิเบิดหลายปานใดแม่นบ่พิง
อืม สดปลาแดก
แม่เพิ่นว่าสิมาซื้อเลี้ยงคนอิหยัง หาเงินเบิดไป
โอ้สด
ซอยอิหยังก็เว้าไปทำนองนั้นเนาะ
อ่า
โอ้ยเฮ็ดว่าก็ได้
ไปอยู่ก็ยังคุยกันแล้วว่าสิมาคือบ่มา อืม
มันมีไฟขาดนั่นแหละ ไล่หมดแล้วเหรอ
เผ็ด
แล้วจ้า
เด้อ
ร้อยร้อย
ลอยลอยอย่างหู
ร้อยสองงู
โอ้ต่างๆมากันนะ เดี๋ยวเจอกันคลิปหน้านะจ๊ะเดี๋ยวมื้อนี้ก็กินแบบหอมปากหอมคอนะพี่น้อง มีแขกรับเชิญมาพร้อม เพิ่นไปอยู่ใต้มาเนี่ยคนใต้กะสวัสดีพร้อม นะจ๊ะ เดี๋ยวพ้อกันคลิปหน้าเนาะ เผ็ด บ๊ายบายสวัสดีจ้ะ